เบ็ดเวย์จุดเริ่มต้นของการเดินทาง ทุกอย่างก็เป็นไปได้ สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับผู้ก่อการรวยนะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Supermarket Spree นะครับผมจากค่าย PG นะครับเกมดังเกมใหม่เกมน่าเล่นเกมน่าสนุกนะครับนี่เลยนะครับต้อง PG เท่านั้นนะครับจากค่าย Betway ของเรานะจ๊ะนี่ถ้าใครสนใจอยากเล่นนะลิงก์อยู่ด้านใต้เลยบอกเลยว่ากิจกรรมดีๆของเขาเนี่ยจาก Betway ผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยกิจกรรมเขามากมายจริงๆครับพร้อมของรางวัลการันตีแน่นอนครับผมนะว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมมีงบอยู่ประมาณ800นะเนี่ยว่าก็จะจัดไปเลยนี่ turbo spin เหมือนเดิมตามสูตรนะจ๊ะไป มาดูกันว่า free spin ของเขาจะเป็นยังไงนี่อู้หูมาเลย มีคูณ2มาด้วยได้ไปคูณ2ไป20จ้าดอกนี้ก็มาแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับเรื่อยๆปั๊บ นี่ฮะหมุนไปเรื่อยยังนิ่งฮะยังนิ่งฮะอย่าเพิ่งนิ่งนานนะโอ้ย scatter ครับมันต้อง3ตัวเท่านั้นโอ้โหนี่พูดถึงก็มาเลย scatter นะจ๊ะนี่ครับอาจจะปรากฏคูณ5หรือคูณ50นะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงมาตาแรกก็มาเลยนี่ครับ9บาท คูณ15ไปจ้าตูมไปเลยดอกนี้ก็135กันแล้วนะมาอีกครับผมมาอีกครับมีคูณ5มีคูณเพิ่มไหม ไม่มีครับ ยังไม่มีนะแหม แบบนี้ก็น่าสนุกเลยครับนี่ครับมาคูณตัวคูณมาอีก ไปครับผม นี่ฮะ อีก5ทีครับผม อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งจานอย่านิ่งนี่ฮะมาครับมาช้อปปิ้งกันนี่ฮะ ขอตัวคูณมาหน่อยนี่ครับไปครับ ตัวคูณมาตัวคูณขอตัวคูณเยอะๆโอ้โห ไม่ได้ครับมาอีกครับ300ดอกนี้ โอ้โหคูณ20มาแล้วครับคูณ20คูณ20มาแล้วไข่มาอีกครับผม ขอกล้วยหน่อยได้ไหม คูณ20ไปครับแหม่เสียดายนะน่าจะมาตามเมื่อกี้นะคูณ20ดอกนี้นะจ๊ะโอ้โหมาอีกแล้วครับ ขอตัวคูณแบบแจ่มๆหน่อยได้ไหมแจ่มๆหน่อยแจ่มๆหน่อย ไม่มาครับผม แบบนี้นะแบบนี้โอ้ โหดอกนี้ครับคูณ9มาแล้วครับมาอีกหรือเปล่าไปอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าคูณ9ไว้ครับ800ครับดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตไปสิ นี่นะจ๊ะอุ้ย ดอกนี้ดอกนี้หวานเจี๊ยบโอ้ ดอกนี้จ้า800 800อุ้ย สุดๆจริงๆครับสุดๆจริงๆ เกมดีๆแบบนี้แตกบ่อยแน่นอนครับคูณ7มาอีกครับมาพูดถึงคูณ7ก็มาอีกครับ เสียดายครับตาสุดท้ายดูว่าจะได้เท่าไหร่นะโอ้โห มารอบครับมาแล้วครับมาแล้วครับดอกนี้รวมๆกันไป 1,459 ครับผมแป๊บเดียวก็มาเลยนะจ๊ะไม่ต้องรอนานกับเกมนี้ครับผมแหม แป๊บเดียวก็บวกกันแล้วนะครับกับซูเปอร์มาร์เก็ตฟรีนะครับฟรีสมชื่อจริงๆนะซูเปอร์มาร์เก็ตมาช้อปปิ้งนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับนี่เลยนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเกมนี้เลยนะครับเกมดีๆจากค่าย PG ของเรานะครับถ้าใครอยากเล่นลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับจากเบทเวย์นะผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการกับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมนี่เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้นะกิจกรรมของเขามากมายรับประกันแน่นอนครับผมเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมผู้ก่อการรวยขอตัวไปใช้เงินก่อนละกันครับบวกมาพันกว่าๆนะครับแหมหวานเจี๊ยบนะบอกได้เลยนะหวานเจี๊ยบนะ โอเคแล้วมาเจอกันครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ และสุดท้ายนี้ขอฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่อีกมากมายพร้อมช่องทางการฝากและถอนเงินอย่างง่ายดายไม่ต้องรอนาน Betway จุดเริ่มต้นของการเดินทางฝากกันไว้ด้วยครับ